เราไป เดินดูร้าน Maa Khaoyai เลยครับ test run วันแรกเลยนะครับ โอ้โหเพื่อนๆ เป็นไปได้อย่างไร
สี่ล้าน
อืม
สี่ห้าสี่ล้านเจ็ด
อืมขนาดนั้นนะ ดีจังเลย เก่ง
เดี๋ยว
เอาประสบการณ์ความสำเร็จเอ้ยดีนะคอนเซ็ปต์ ผมถ่ายรูปเป็น
เออ
เออ
ไหนพี่มุมถ่ายรูปเหรอ
มีเทคมีร้านนี้มีเยอะ
เออ
ถ่ายมุมไหนก็สวย
เออ
อ๋อ
ดูแม้แต่ข้างหน้าดูรั้วดิ
เออ
ดู ลวดลายของรั้ว
ดีมาก ดีมาก ดีมาก
แต่ยังไม่
เดี๋ยวเดี๋ยววันหลังจะเอาทีมงาน
ครับพี่
เรื่องนโยบายเรานะ
อ่า
เด็กรุ่นใหม่เนี่ยมาทัวร์
อ่า ได้
แล้วมาฟัง concept เขา
ได้ครับ
แล้วเราจะได้ไปปลุกคนอื่น
ได้ครับพี่
ว่าทำให้ดีก็อยู่ได้
เชิญเชิญครับพี่
นี่ชีวิตเริ่มต้นอายุหกสิบ
<laughs> นี่เฟอร์นิเจอร์ยังลงไม่ครบพี่
อย่ามีขั้น
โปร่งด้วย
มีขั้นตอนนะ
อ่า อ่า
โอเค
สวยงามเลยโอ้
ดีมาก
เออ ที่ยังดีนะ เออ ไม่ได้พาแม่พา
อืม
ที่ที่พาพามา
อืม ใครออกแบบ
อ่ามีทั้งสถาน
ที่ concept concept เขาง่ายเรียบง่าย
ก็คือเนี่ยเห็นไหมมันเริ่มต้นด้วยร้าน
แต่หนักแน่นหนักแน่น
สไตล์ญี่ปุ่นกันเลย
อืมอืม
เราเดินขึ้นมาดูชั้นสองร้าน
One Family นี่
ร้าน Maa Khaoyai นะครับ
One Family One Soft Power นี่จริงๆนี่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 ถือว่า
นี่ ของจริง
เออเก่ง มาก
One Family One Soft Power
เอาหาเจอ หาเจอ
เจอแล้วนี่ฮะ
นี่
ต้นแบบพรรคต้นแบบพรรคเพื่อไทยอยู่ตรงนี้นี่เอง
ต้นแบบจริงต้นแบบจริงพ่อเขาหาเจอแล้วที่เขาบรรยายมา
เพียงแต่ว่าอันนี้เฟอร์นิเจอร์อะไรมันยังลงไม่ครบ
เก่งมากดีมากน้องดีมากโอ้โหสวยจังเลย
มันต้องมีอารมณ์แบบคนมาเที่ยวเขาใหญ่
ดีมาก
ไม่งั้นเขาไปหาร้านที่ไหนที่กรุงเทพก็ได้
คือก็
นี่นี่ออกออกถ่ายรูปตรงนี้ก็ได้นะเนี่ย โอ้โห
ลองลองมาดูก็ได้ครับ
เออลองนั้นลองดูนะ
แล้วเขาก็มาใช้กัน
อ้าวสวัสดีครับ นึกว่าใครนึกว่าใคร มาเลยลูก ตามสบายเลยนะครับ
อืม
อันนี้ต้องให้ต้องการให้เป็นกระจกเงาเพราะว่าบางคนเขาเซลฟี่ต้องการเห็นวิวด้านนู้น
อื ม อืม อืม
จะเจอบ้านพี่ด้วย
ดีจัง
แถวๆนี้
เห็นไหม
อันนั้นคือไอ้ที่
เห็นไหมถูถูกต้อง
ศิวิไล
ถูกต้อง นี่อีกด้านหนึ่ง
อ่าฮะ
ของภูศรีวิไล
อ่า
เห็นไหม เพิ่งรู้ว่าทางนี้ก็ได้
อ่าฮะจริงๆเป็นพื้นที่ที่
เออ คือเราไม่มีพื้นที่ที่ที่สูงแบบ
ใช่แต่มันวนมันเป็นเนิน
แต่ก็พยายาม present ความ
ดีมากน้องดีมาก
จุดจุดแข็งของ
ไม่จำเป็นต้องซื้อพระหรอก
อ่าคือคนก็ไปดูเฮ้ยเฮ้ย
แต่ว่า slope มันดูที่ slope
พื้นที่แบบนี้ทำได้เหรอบางคนเขาบอกเขามีพื้นที่สวยกว่าเรา
เออ ใช่ใช่ถูกต้องเรามันเอาพื้นที่เป็นหลักแต่ของเราเราคิดว่าคนมันหลายรสชาตินะ
อ่า
บางคนเปรี้ยวจัดบางคนก็กลมกล่อมนะนี่คือกลมกล่อม
อ่า อ่าแล้วจะ present ยังไงเราก็เห็นตรงนี้มันมันทิวเขาสวย
อืม ถูกต้องเรามายืน
เรา ก็เลยคนดีไซน์แล้วก็ลูกสาวก็บีบให้คนออกแบบว่า
เออ
เราอยากให้เอามุมเนี้ยมาใช้
เออ
เขาก็เลยเนี่ยสะท้อนเป็นกระจกเงาเป็นอะไร
ดีมากดีมาก
ให้เหมือนกับว่า
อ้าวอ้าวขอให้เจริญรุ่งเรืองน้องนะ
มา โอ้ขอบคุณขอบคุณครับพี่
ดีมากดีใจมากดีใจมากเยี่ยม
ขอบคุณครับพี่ ขอบคุณครับพี่
เยี่ยมเป็นกำลังใจกับคนชุกยุคนี้ด้วยนะ
ครับครับ
คนยุคกำลังดิ้นรนเนี่ย
อ่าฮะ
เออกล้าทำให้เขาเห็น
ครับ
กล้าเอาจริงเนี่ย
นี่ยังต้องมีที่นั่งแบบ
อันนี้ทำอะไรพี่ตรงนี้ทำอะไร
ที่นั่งที่นั่งเป็นที่นั่งแบบโต๊ะ
นี่นะ
ที่เออก็
ญี่ปุ่น อาจจะเป็นโต๊ะ
เออเป็นล็อกๆก็ได้หรือว่ามาเป็น
นั่งนั่งนั่งเอายกขาขึ้นอะไรนั่ง
เออ
นั่งที่นั่งแบบนี้
โอเค ดีมากขอบคุณมากน้อง
ครับพี่ถ้าว่าง
ได้ครับได้ครับ
แล้วตรงนี้เป็นที่จอดรถเหรอพี่
ๆที่จอดรถครับ
รู้เลย
อันนี้อันนี้ของพี่เหมือนกัน
อันนี้ของพี่สาวแฟนพี่แต่อันเนี้ยของพี่
อ๋อ
ตรงเนี้ย
จอดจอดได้ตรงนี้จอดได้
อ่าใช่ใช่
แล้วข้างหลังนั่นก็เป็นที่จอด
อ่าข้างหลังนู้นแหละฮะก็จะกันไว้
นี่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 
อ่า
นี่ที่จอดป่ะพี่
แม่พี่จะกันไว้เป็นร้านอาหาร
อ๋อ
เดี๋ยวต้นปีจะก่อสร้าง
ยะ
ประมาณต้นกลางปีกะจะเปิดกลางปี
ครับ
แต่ไม่รู้จะหมุนยังไง
เฮ้ย นี่แหละถ้ามาเขาใหญ่นะครับก็อย่าลืมร้าน Maa Khaoyai
อ่า
ร้านมาเขาใหญ่นะครับติดอยู่กับร้านคลาม
เขาใหญ่ ถามเขาใหญ่
ขามเขาใหญ่นะครับ ขอบคุณแฟนการทุกท่านที่ตามช่อง YouTube ชีพธรรมพิเศษสวัสดีครับ
ก็ใช้ได้ถือว่าคุ้ม เพราะเราเวลาเรา flexible เก่งมาก ใช้ได้ทีเดียวนี่แหละนี่แหละ one family one soft power เลย